ด้วยนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นเครื่องโทรศัพท์มือถือว่ามัน switch off หน้าจออยู่เป็นหน้าจอมืดๆนะครับ หรือว่าเล่นแอปพลิเคชันอะไรอยู่ก็ตาม ถ้าเป็น Cell Broadcast Service เนี่ย มันก็จะ pop up ขึ้นมา แล้วก็ส่งเสียงร้องสั่น พร้อมกับโชว์ข้อความออกมาได้ครับ ก็จะแตกต่างจาก เอส เอ็ม เอส ทั่วไปที่มันระบบ Notify ของมันจะไม่สามารถ pop up มาได้ นอกจากเราจะไปเซตเป็น manual authorize ในการ approve ว่าข้อความที่จะส่งออกไปเนี่ยสามารถให้ออกไปได้เลยหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของ ซี บี อี นะครับ พอส่งผ่านไปถึง ซี บี ซี เนี่ยจริงๆเราอ่ะจะทางทาง operator เนี่ยจะรับข้อความส่งไป broadcast อย่างเดียวแล้วนะครับ ตัว ซี บี ซี นะครับ มันก็จริงๆจะเป็นตัวอย่างประมาณนี้ครับ มันก็มันก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ control การส่งข้อความไปยัง network ของ AIS ซึ่งในที่นี้อย่าง ซี บี อี ของ AIS เองที่เราวางแผนไว้ก็คือจะเชื่อมต่อไปจากทุก region เลยนะครับ กับสถานีฐานที่หลายหมื่นสถานีฐาน ก็คือจะ broadcast ได้ทั่วประเทศพร้อมๆกันนะครับ
เราได้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ ทำมาตรการต่างๆนะครับ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นไปตามกฎหมาย ก็จะต้องมีการทำประกาศนะครับ วิธีการระเบียบออกมาอีกหลายๆอย่างไม่ว่าเหตุการณ์อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็จะต้องปฏิบัติต่อไปอย่างไร คงต้องมีการฝึกซ้อมกันอีกหลายครั้งหลายคราว แต่อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นครั้งแรก นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ใช้สิ่งที่เรามีอยู่นะครับ แจ้งเตือนภัยได้
คงแทบไม่มีครับน้อยมากครับ ถือว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้าหากว่าต้องมีการถ้าจะต้องมีการทดสอบนะคะอันนี้เราลองจำกัดนะคะว่า
ก็ ก็เมื่อกี้ไงที่เริ่มต้นเมื่อกี้ที่ผมถามอะนะครับว่า
ไม่หนูหนูถามว่าถ้าสมมติว่ามันมีการแจ้งเตือนนะคะมันจะครอบคลุมได้รัศมีประมาณเท่าไหร่ มันใกล้สุดถึงไกลสุด
อันนี้อันนี้มันเป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเซ็ตระบบได้
ค่ะ
ครับมันเป็นอะไรซึ่ง cell site
เราสามารถตั้ง
ที่นั่นใช่
ระบุ cell site ได้เลยครับ
ใช่ ที่ถามว่า
เราผู้ไม่มี
AIS มีทั้งหมด สามหมื่นกว่า cell site